แรงแรงเตือนเราพี่น้องครับอ่ะเรื่องชาวบ้านเรานะ <laughs> รวมไม่ลดผู้รู้อ่าน <laughs> ป้ากลางบ้านครับอ่ะวันเย็นก็มีลาดนัดและลาดเปิดทายครับอ่ะก็เลยก็ไปแล้วจ้ามใบเต้าครับอ่ะจ้ามก้นหยัดกาจรจ้ามกันไป รถเครื่องครับอ่ะหมวกกันน็อกก็ไม่ใช่ พวกแกไปกลางตั้งแกบอกแกไม่เข้าใจเลยทำไมไอ้ตำรวจตัวนี้มันไม่เข้าใจไหนนี่ เราจอดจ้ามเลยมันอย่างโบไอ้จอดเลยมันนี่ไปกันก็เลยบอกว่านี่คุณตำรวจ ไปกันอื่นนะคะคันนี้เต็มแล้ว <laughs> แรงแรกเตือนกันเราพี่น้องครับพี่น้องเชื่อเรื่องดวงเรื่องอ้ามยามดีเชื่อหมอดูอะไรประเภทนี้อ่าเชื่อไหมครับอ่ะ นี่เพื่อนผมนะครับอ่ะมันก็เชื่อเหมือนกันครับไปเลยหมอมาหมอดูก็ตักแต่ว่าเออ ถ้าอยากจะเรื่นรุ่งเรื่องก้าวหน้าในอาชีพการงานนะ ไอ้ออกจากบ้านนะเวลาที่เก้าเก้านาทีมันจะดีจะเรื่นรุ่งเรื่องนะครับ เพื่อนว่าเนี่ยมันไม่น่าเลยครับทุกวันนี้ออกจากงานแล้วตกไหลออกพอมันไปเก้าโมงเก้านาทีครับโรงงานก็เก้างานตีแปดนู่นครับมันไปตีเก้าเก้านาทีตกยิงออกจากงานแล้ว <laughs> มันว่าไม่น่าเชื่อหมอเลย <laughs> แรงแรงเตือนเราพี่น้องครับ นี่ก็พี่น้องจำช่วงแต่ว่าโรคไอ้โรคไข้หวัดนกระบาดไหมครับหรือว่าโรคซาช่วงนั้นเดี๋ยวมันระบาดระบาดต่างไกแต่ว่าอ่าไก่บ้านไก่ก็ตายหมดตายหมดนะครับอ่ากรมปศุสัตว์ก็เลยแนะนำนะครับว่าเออว่าโบปศุสัตว์โบเนี้ยว่าถ้าเกิดว่าไก่ตายแล้วนะครับไอ้กุดลุ่มแล้วกว้างกบกันนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ไม่เข้าใจครับทำไมต้องกว้างกบเลยครับทำไมไม่กว้างไก่ <laughs> ก็คนละกบกันแล้วอ่าน <laughs> แรงแรงเตือนเราพี่น้องครับเรื่องชาวบ้านเรานะ <laughs> รวมไม่ลดผู้รู้อ่าน <laughs> ป้ากลางบ้านครับวันเย็นก็มีลาดนัดและลาดเปิดทายครับก็เลยก็ไปแล้วจ้ามใบเต้าครับจ้ามก้นหยัดกาจรจ้ามกันไป รถเครื่องครับหมวกกันน็อกก็ไม่ใช่ พวกแกไปกลางตั้งแกบอกแกไม่เข้าใจเลยทำไมไอ้ตำรวจตัวนี้มันไม่เข้าใจไหนนี่ เราจอดจ้ามเลยมันอย่างโบไอ้จอดเลยมันนี่ไปกันก็เลยบอกว่านี่คุณตำรวจ ไปกันอื่นนะคะคันนี้เต็มแล้ว <laughs> แรงแรกเตือนครับพี่น้องครับเรื่องชาวบ้านคืองานของเราวันวันยุ่งแต่เรื่องชาวบ้านนะครับเรื่องเองไม่ขายยุ่งแต่ไร <laughs> มีครอบครัวครอบครัวนะครับได้ลูกแฝดครับแฝดไม่ใช่แฝดธรรมดาแล้วแฝดยิ่งกับชายแล้วครับไปโรงเรียนโต๊ะรอบอยครับเปือนยกเปือนรอประจำนะครับเออ หน้าตาก็ไม่เหมือนกันสงสัยว่าได้อ่าพอคนละคนกัน ถึงการโหลกันเล่าไปบ้านกับป้าแม่คุณแม่คะทำไมพวกเราหน้าตาไม่เหมือนกันเลยอ่าสงสัยว่าอ่าเราคนละพ่อใช่ไหมแม่ โอ้พอได้ยินมานั่นครับวันนี้นี่คุณคุณกับชู้เหรอ <laughs> เกือบตีกันตาย แรงแรงเตือนเราพี่น้องครับอ่ะเด็กแว้นกับเด็กแว้นกับตำรวจนี่โต้กันไหมครับอ่ะไม่โต้กันใช่ไหมครับอ่ะนี่ก็เหมือนกันครับอ่ะพอตำรวจตั้งด่านครับอ่ะตาเอ็นมาไกลๆนี่ไปทูดเลยครับเหลียวว่ารถวิ่งนี่ทูดไปแล้วไม่รู้ก้าวไม่กับอ่าก้าวด่านครับแต่คนนี้ครับอ่ะเก้มากับแฟนครับอ่ะแฟนสอนตายแล้วผู้ชายกับครับมาเชียงต่อกับเชียงดังแตงต่างกันใส่โลแหลกสารพัดนะครับมา ข้าตำรวจโบกครับอ่ะ ข้าธรรมดาครับอ่ะ ขนาดตำรวจไม่ตามครับอ่ะ แกเห็นจุดตำรวจเด็กก็กลัวเด็กก็เกรงอะไรจะมากับสั้นไปหมดนะครับไอ้นี่ก็เหมือนกันตำรวจพอเข้าด่านเสร็จตำรวจเนี่ยเอาน้องจอดก่อน แต่งไหมเนี่ย ตำรวจตามว่าแต่งไหมเนี่ย เด็กก็กลัวกับสั้นกับไปรวยต่ำพื้นกับคือกับกับ คือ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 ว่าคือพ่อพ่อกับแม่คงจะไม่รู้แล้วครับตอนนี้ยังไม่รู้แต่ว่าคิดว่าคงคงคงจะแต่งครับ <laughs> ตำรวจว่ามันคนละเรื่องกันแล้วแต่งรถกับแต่งงานมันไม่ใช่ <laughs>